เสานี่หน้าเท่าไรบ่แสน
หือ
หน้าเท่าไรเสา
หน้าสิบห้า
หน้าสิบห้าอ๋อยาวเลยครับบ่แสน
สี่เมตร
ยาวสี่เมตร
โดยสี่เมตรหน้าสิบห้า
หน้าสิบห้าเนาะ อ่าตัว
<laughs> เพราะว่าแต่ก่อนน่ะว่าสิสั่งเสาแบบว่าเฮือนน้องติน้องน้องเตี้ยอันเด้
อื
อ่าแต่ก่อนน่ะนะพี่น้องเอ้ยพอดีว่า
ม
อ่ามีการเปลี่ยนแปลงเนาะอ่าได้คุยกับทางเอื้อยเพิ่นใหม่เพิ่นว่าอยากได้เฮือนทรงโบราณว่าซั่นนะเราก็เลยเปลี่ยน
โอ้ตัว โดยโดย
เปลี่ยนเป็นตัวใหม่เพิ่นตัดเหล็กเรียบร้อยแล้วตัดกำลังว่าสิเทนะ
โดย อ่า
<laughs> เออว่าสิเอามาให้ว่า อ่าเริ่มสำเร็จแค่นี้ เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าเจ็ดล้านห้าแสนหกสิบพันเนาะ
โดยโดยโดย
พี่น้องเอ้ยเสาก็
พี่น้องเนาะก็อยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องอ้ำเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะสิบนิ้วอะไรแวนสองแขนนบเจ้าก็กลับคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ใส่แมสพี่น้องเนาะ อ่าพอดีว่าเมื่อคืนนี้เป็นไข้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อ่าใส่แมสไว้ก่อนเนาะอ่าทันได้เช้าคักพี่น้องเนาะ ก็มาพี่น้องเนาะที่พอดีว่ามีอ่ามาเพิ่นได้สั่งสาวมา ให้กับทางน้องอ้ำมาพี่น้องเนาะอ่า จำนวนนี่ก็สิบสองเสาเด้อพี่น้องเนาะสิบสองต้นพี่น้องเนาะ อ่าโอ้พี่น้องเอ้ยทาง เสาเฮือนเนาะ อ่า ก็ถือว่าใกล้สีดำเนินการแล้วพี่น้องเนาะทางเฮือนซานของทางอ่า น้องอ้ำพี่น้องเนาะ ก็เลยอกดีใจทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเนาะก็สิมีเฮือนมีซานเนาะ ได้ซนอยู่ซนซนห้อยเนาะ บอนอยู่บอนเศร้าพี่น้องเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ อ่าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขนพี่น้องเนาะ อ่าตัว ดีพี่น้องเนาะทางเสาอ่า เริ่มพี่น้องเนาะ อ่า เสายาวพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามไทยทั้งเพิ่นพี่น้องเนาะว่าอ่าเสา อ่ามีจักเม็ดจักเม็ดพี่น้องเนาะเราก็ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าตัว ถือว่า อ่า เสาพี่น้องเนาะ อ่าตัวมีสองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสองเสาพี่น้องเนาะ อ่าโตเออ
โอ้ยคิดว่าฉันแล้วตะกี้
เนาะ
ได้อยู่บ่วะ เออ
อ่ะสบายดีเด้อเนาะทางนั้นเนาะ
ได้กันที่ก็ถือว่าแบ่งเบาคือแห้งมาได้เติบแล้วได้เนาะ โดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะทางนั้น
โดยโดย
สบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย
เอ่อ มันก็บ่แพ้แห้งเฮาปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเฮา อ่า มีตัวย่อสินะแต่
เสานี่หน้าเท่าไรบ่เซียน
หือ
หน้าเท่าไรเสา
หน้าสิบห้า
หน้าสิบห้า
อืม
อ๋อยาวเลยครับบ่เซียน
สี่เมตร
ยาวสี่เมตร
โดยสี่เมตรสิบห้า
หน้าสิบห้าเนาะ อ่าตัว
<laughs> เพราะว่าแต่ก่อนน่ะว่าสิสร้างเสาแบบว่าเฮือนน้องติน้องน้องเตี้ยอันเด้
อื
อ่าแต่ก่อนน่ะนะพี่น้องเอ้ยพอดีว่า
ม
อ่ามีการเปลี่ยนแปลงเนาะอ่าได้คุยกับทางเอื้อยเพิ่นใหม่เพิ่นว่าอยากได้เฮือนทรงโบราณว่าซั่นนะเราก็เลยเปลี่ยน
โอ้ตัวตัว โดยโดย
เปลี่ยนเป็นตัวใหม่เพิ่นตัดเหล็กเรียบร้อยแล้วตัดกำลังว่าสิเทนะ
โดย อ่า
เออว่าสิไปเฮ็ดทรงกันว่าทรงไม้เด้เนาะ เออบัดนี้พอดีว่า บอกบ่ทันก่อนพี่น้องเนาะก็เลย อ่าเปลี่ยนเป็นแบบ สี่เมตรไปเลย
อ่าตัว
สิบห้าเสา คือว่าแก่มาเบิดบาทเดียวเลยเนาะ เออโต แบบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าสี่หก
เอาใหญ่ๆงาม
สองสี่หก
ใส่เกณฑ์อยู่เลยว่าจะดีเอ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อเข้ามายุกเองแล้วพอแห้งเนาะ
โอ้
<laughs>
ได้แต่ว่าต้องหลายคนนะ
แม่ต้องใส่หลายคน
เออ ต้องใช้หลายคนเออจังได้
อืม พี่น้องทาง ตัวน้องอ้ำพี่น้องเนาะ อ่าก็เออ เป็นเสาเนาะเป็นเสาปูนพี่น้องเนาะ อ่าหน้าสิบห้าเนาะพี่น้องเอ้ยถามไทยทางวาเซนเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะเป็นหน้าสิบห้าความยาว อ่าความสูงพี่น้องเนาะสี่เมตรพี่น้องเอ้ย อ่าตัว โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเรื่องยุคนี่เฮาก็ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่าสิยกมื้อใดเด้อพี่น้องเนาะ อ่าพอดีสั่งก็มากะเกียมไว้เนาะแต่ว่าเรื่อง อ่ายกย่อมือใดก็ทันได้ฮู้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้กับวาสดี อ่าโดยมาตลอดพี่น้องเนาะก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะ อ่าขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าที่เข้ามารับชมคลิปวาสดีในมื้อนี้พี่น้องเนาะก็ขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเนาะทาง อ่าน้องๆเพิ่นกำลัง อ่ายกเสาขึ้นอ่าเสาลงพี่น้องเนาะ อืม น้อง อ่ะพี่น้องเนาะไม่ ก็ถือว่ามาครบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่าจากมื้อนั้นพี่น้องเนาะสิบปลายเส้นบ่ซั่นอ่ามื้อนี้ก็มา อ่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะอ่าตัว มาก็มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะเอาเอาสีเข้าไป อ่าเพิ่นเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ่าตัวพี่น้องเลยไม้งามงามพี่น้องเลย
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะพี่น้องเนาะลงเลยเด้อระวังเด้อเนาะ
ข้าวตาที่เนาะ นี่ยังไง
อ่าตัว
เป็นนั่งบนภาพอยู่หันด้วยเนาะ เออ
<laughs>
พักพักพักพี่น้องเลย โอ้มันง่ายๆเลยเนาะ
แม่นแม่น
ต้องย่อนัก
แม่น เพราะว่ามันมีแนวทุนทุนแรงเนาะ
เออ
แต่ว่าคือว่าอะไรถ้าว่า คนยกนี่ต้องใช้คนจำนวนหลาย
โอ้นักเลย
อ่า
วางไว้ ลงล่าเสาได้ที่บอก เออ เออ เสา อารมณ์เข้าเลย ครับบ่ไกลปานใดพี่น้องเนาะ เนาะ เอาเอาบัตรเป็นจังว่า
อ่ะพี่น้องเอ้ย
บัตรให้เป็นได
เอาดีได้บ่มันเผย
เออ
ตุยเตะไว้เลยเนาะ
เออตัวนี้ไว้เนาะ
<laughs>
จอดอะไรได้บ่ นี่บ่
<laughs>
อยู่เฉยบ่น่ะ โอ้
ปิน
หมุนหมุนหมุนไปนี่
หมุนหมุนปินเล็กปินเล็ก
มันต้องมีวิธีกันได้เนาะ
อ้าวอ้าวพี่น้องเนาะ
อ่าเอา ดึก เออสิ โอ้
เออ
คัดกันสิเลย เยี่ยม <laughs> มันต้องมีสูตรได้เนาะเออเนาะ เออแต่ว่ามัดบอลนี่ก็บ่ได้นะ บ่อยู่ มันต้องคัดกันเนาะ แสดงว่าสายนี่มันให้ไว้โดยเฉพาะเลยเนาะ พอดีแล้วนะว่าได้ เลย
อ่ะพี่น้องเนาะอ่าก็ลงได้สองเสาพี่น้องเลย อ่าก็
ใจเด้อทางบ่อสาลีเนาะ
โดยโดยเนาะพี่น้องเลยทั้ง
ซอยกันเนาะ
อ่าพี่น้องคนละไม้ละมือเนาะ
ไม่ไวขึ้นเนาะ
แม่นแม่น อ๋อเด้อพี่น้องเนาะ
เอาให้เรียกกันเด้อ เอ้ เอาดีเด้อ ไปเด้อนะ
โอเคเนาะ
แก้เลยเนาะหมอนั่นแก้เลย หอดเลยบ่หอดเลย เออแก้ง่ายๆเนาะ ลงไว้
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะคุมนี่ก็ เป็นตอไม้พี่น้องเนาะทางน้องๆเพิ่นได้โกนออกเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจัดแจงสถานที่เนาะ ที่จะปลูกเรือนอ่าอยู่หม้องนี้เนาะ เพราะว่าโพนนี่ก็สิได้เอาออกอยู่พี่น้องเนาะโพนนี่ก็ ก็ทันได้เอาออกเนาะโอ้ทางน้องๆเพิ่นกำลัง อ่าจัดเตรียมสถานที่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะทางเราเคยพี่น้องเนาะ มากำลังลุย อ่าซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเนาะเสาร์ที่สี่พี่น้องเนาะ อ่าเด้อ อาชีพเก่าว่าอ่อนเผยบ่เนาะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่อนเผย เสาที่สี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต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 ระวังเด้อเนาะ อ๋อพี่น้องเนาะเสาที่ห้าพี่น้องเอ้ย กำลังสิลงเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ย ความรู้สึกเอ้าสบายดีครับ สบายดี
สบายดีไหมลูกสบายดีก่อนไหม
โอ้คิวไปยังถือยังเนาะสบายดีเด้อเนาะ
เลยคิวล่มใจต่อ
โอ้
ดื้อ
โดยโดยเนาะ
เลย
คุณรู้มันหลายทีแล้วเนาะคือมาตึกตาเอาพี่น้องเอ้ยแต่น้องอ้ำมันไปใช้ใช่มื้อนี้
เลย น้องอ้ำเพิ่นไป เพื่อน เพื่อนผัวสาวนาง
อ๋อโดย
บ้านผัวสาวนาง
ไปจากมื้อเพิ่นสิมา
มื้ออื่นเพิ่นก็มา
คือเพิ่นก็มาเนาะ
โดย
อ๋อ
ไปคืนหนึง
โดยโดยเนาะ
โดย
เพิ่นไปเอาหยังกันน่ะ
ไปเอาหน่ออ้อยมา
อ๋อปลูกบ่
แกงกิน <laughs> ย้อดมัน
โอ ยอดหน่ออ้อยมาแกงกิน
โดย
โอ
เอายอดหน่ออ้อย้
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาน้องอ้ำบ่ได้เซอร์ไพรส์เลยเนาะ
โดย
<laughs>
สะพายเลย
เออหักแล้วหักแล้วพี่น้องเนาะทางเสาเนาะ อืม อ่าพี่น้องเนาะก็ ชมบรรยากาศไว้นำกันเลยพี่น้องเนาะก็ตอนลูกสาวลงเนาะ อ่าตัวถือไกลแล้วหามเด้อมันถึกเด้อเด้อ อ่า <laughs> โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าตัว โดยโดยเนาะ <laughs> โดย โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เคยไปที่งานทางนั้น แล้วเขตนั่นแหละ ไอ้โอ้ยเห็นเจ้าเห็ดกินนี่ถูกกินนี่ จะไปชื่อนานี่เอิ้นหลัดทางจะแล้ว
โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่าเป่าให้
อ่าตัว
ไม่ได้
เนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าลงเนาะเสาที่อ่าสองสี่หกเสาที่หกพี่น้องเนาะเดี๋ยวอีกหกเสาเนาะ อ่าอีกหกเสาแล้วก็ถือว่า อ่าเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะทั้งอ่าเสาเพื่อนของน้อง อ้ำนะด้วยครอบครัวเนาะครอบครัวของทางเอื้อยอ่าทางน้องเพิ่นเนาะอ่าทางอายุอานามเพิ่นก็ยังบ่ถือว่าติดขัดกับเอื้อยเนาะ อ่า โดยโดยพี่น้องเนาะก็ทางเฮาก็ อ่าทางทีมงานเฮาก็ดีอกดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่ได้รับอ่า เป็นสะพานบุญให้กับทับอ่ากับทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ยินดีพี่น้องเนาะ อ่าตัวพี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจหลายๆหลายพี่น้องเนาะที่ได้มาช่วยเหลือเนาะ อ่าตัว พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเสียงเงียบอ่าเสียงบ่ชัดปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่ายังเป็นหวัดเป็นไออยู่เนาะ อ่าก็บรรยากาศก็ลมๆพี่น้องเอ้ยเนาะลมๆร้อนๆหนาวๆแน่เนาะก็ อ่าเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่คนใส่แมสพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเฮาก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ลมดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ เอาพี่น้องต่อกันเลยเนาะสาวที่เจ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะสาวสุดท้ายเนาะ สิบสองสาว อ่าตัวพี่น้องเอ้ยเนาะลงเป็นที่เรียบร้อยไปนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม สิบสองสาวสาวสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมตัวถือว่าโรวดเร็วทันใจเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่า อ้ายเพิ่นเนาะได้มาส่ง เสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะทางว่าไม้ถือว่า อ่าลงสำเร็จ เรียบร้อย เนาะ
เคยมาอยู่บ่จ้ะ
เคยเคย
ทางนี้
เคยมาตลอดเคยมาหลายเถื่ออยู่
ซื้อมาตลอด <laughs>
ไปช่วยเรือไปนี่บ่ไปไต
ฮะ
แข่งชีกองอ่ะไปช่วยเรือไปนี่
ไปใช้กองบ่
แม่น
บ่ตอนนั้น
แจกนะ
ไปไปใช้กองไปไปแจกเครื่องตอนนั้นน่ะ
ไปแจกเครื่องบ่
ไปแจกเครื่องเราเรายังบ่ทันได้มีเคสเด้ เออเรายังเราไปแจกเครื่องทั่วไป
อืม
เออ แต่ว่ามีเคสคือแบบนี้ก็เราก็ช่วยเป็นเคสซี้นะ
อ๋อไปเท่านั้นยั่วๆเลยเนาะ แอนเฮงกอกยาสับแขนอยู่
<laughs>
เห็นแล้ว
<laughs>
ไปลงไปฝึกงานเขาเจ้านั่งอ้อมนั่น เมาตาแดงไป
เออ
โอ้โหสบายมาเคียง นี่ว่าคนอนุญาตนี่น้อยฉันนี่แม่อุ้มอยู่
ไปได้
ให้ บ่ปล่อยสู้
อ๋อ
ให้สู้มีแห้งโลด คอย
พอได้พอได้
<laughs>
คอยไป
สูบเลย
แมน
บ่ให้เนาะ
ไป คอยไปฝึกงานเนี่ยตอนน่ะ
อืม
ฝึกงาน กฎหมายแหละ
เออ
แต่ว่าเราไปตอนนั้นน่ะมันมันก็บางบ้านก็มีนะ เออฮะ
แมนแมน บางบ้านก็มี
อืมบางบ้านก็บ่ได้สูบซี้นะ
แม่น
แต่ว่าไปตอนนั้นก็
แต่จำพวกนี้นี่โอ้ยจื้อเจ้าแท้ๆได้คันเจ้าไปช่วยเหลือไปหยัง
นะเขาจื้อ
นั่นนี่เออจื้อคือสุข่อยซื้อแนวอยู่แนวกินไปเฮ็ดกิน อยู่ในบ้านกับเจ้าเด้ ลงไป
อืม
สอนอยู่โรงเรียน แบบว่าโรงเรียนกฎหมายอะนะชั้นต้นแบบสอนในบ้านอิหยัง
อืม
เออ
อะนะ ไปโอ้ยเขาเจ้าจื้อเรื่องลัดทางเจ้าโลด
<laughs>
เออเขาเพิ่นได้ของกินแหละ
<laughs>
โอ้ย
บาดนี้เพิ่น
เออ
ไปเด็กน้อยหลายนะ
เอิ้นเจ้ามาเฮ็ดโลด
อืม
แม่นเด็กน้อยโอ้
เด็กน้อยหลายผู้ใหญ่นี่บ่ค่อยเห็นปานใดแต่ว่าเด็กน้อยหลาย
แม่น
ช่วงช่วง
บ่แล้วเล็ก
<laughs>
เห็นบ่ช่วงเขาขึ้นเชฟโปนเนาะ
น้อยนี่รับหนึ่งเลย
เออตอนเรามาแจกเครื่องตอนน่ะ
ขึ้นเชฟโปนเมื่อกี้นี่ก็ป๊าเด็กน้อยนี่บ่เว้า
เออโกน
แม่น
แต่ไป ไปตอนนั้นน่ะไปพุ่นน่ะนะ
ไปนี่จุเพิ่นนี่
เมืองซานไซ
อาจจะอาตะปือ
อา
แขวงอัตตปือ
นำมื้อนั้นเนาะ
ขึ้นภูอีกแล้ว
แม่น จุเจ้า
ภูนี่
เจ้าไปเมืองซันไซเหรอ
เออ เมืองซานไซแขวงอัตตปือ
อืม
คันคัน บ่แม่นอันเมืองซันไซเมืองอัน มีลูกศรใหญ่ๆอะติลูกศรไฟอะติ
อืม
แม่นแล้วว่ะ
ลูกศร
จะได้เข้าไปมันคือคือเลยรถถังบ่มื้อน่ะ
มันสิมีมันมีรถถังรถถังจอดไว้นำทางเขาเจ้าสิเฮ็ดไว้อยู่
อา
จะมันคนละเส้นทางเนาะมันก็หลายหม้องหลายจุดคือกันนะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นเมืองซันไซแถว
เออเราไปซี้นะ เออแต่เมืองซานไซก็มันก็กว้างเติบเนาะ
ตาดจอ
แม่นแม่น
เขตเขตเมืองเด้
แม่นแม่นแม่น
มันเป็นเมืองเราก็ถือว่าไกลเติบ
อัตตปือนี่มันสิมีซานไซเนาะ
กว้างเติบ
สามัคคีไซเนาะไซเศรษฐา
เออ
อืม
แล้วก็เมืองคูวง
เราต้องเข้าเราเข้าไปฮอดอ่าไชเชษฐาก่อนแล้วก็ขึ้นไปพู้นอีกบัดนี้
แม่น แม่น
เออขึ้นต่อไปพู้นอีก ไปเรื่อยๆเออ
แถววัดสะแขกก็ไปบ่
ยังยังยังบ่ทันรู้ตัว
แสดงว่าอ้ายนี่ไปเบิดแล้วหั้นเนาะ <laughs>
<laughs> เนาะ
เออเคยไปเคยไปฝึกงานแถวนั้นพออยู่แขวงนั่นแหละก็ไปฝึกงานน่ะ
<laughs> เออ เออๆ
อ๋อ
เพราะว่ามันมันได้ไปเลาะเด้มันใกล้กันเนาะเมืองเขาบ่คือเมืองเฮา
เออ เออ
อืม
เมืองเฮาแม่ไปแม่บ่มีละบ่เท่าไรลัก
นั่นนะ
เออมาดงเห็นก็เท่าไรลัก
<laughs> แม่น
อืม
คือจาก เว้าง่ายๆกับเมืองเขาน่ะห่างกันมีแต่สิบเอ็ด สิบสองโล
อืม
แปด เก้าโลเท่านั้น
มันใกล้กันใกล้กันเนาะ
บ่ไกลกันปานใดเนาะ
เออ
โดยโดย
คือเมืองเรามันไกลกันกว่าสิฮอดเมืองนั้นอีก
แม่น ล้าน ห้าแสนหกสิบพัน
เจ็ดล้าน
เป็นเงินบาทหมื่นสอง ไล่หกสามอ่ะ
เอ่อเจ็ดล้านอะไรก่อนทีนี้
เจ็ดล้าน
ห้าแสน
ห้าแสน
แสน
หกสิบพัน
หก
หกสิบพัน
หกสิบพัน
สิบพัน โอเคพี่น้องเนาะ
อืม
เป็นเงินบาทหนึ่งหมื่นสองพันบาทเนาะ
แม่น
แม่นๆ
โอเคพี่น้องเอ้ย ไว้เนาะ
โอ้ไปช่วยเหลือเขตนั้นเขานับถือแท้ๆใด
โดย
เออ
พี่น้องเนาะเดี๋ยวเรา
เอาแท้ไม่เคยไปเลยสิ
จ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะ
เนาะหรือว่าเราเริ่มเลิกก่อน แต่เพิ่นสิจ่ายเงินค่าเสาเพิ่นมาส่งก่อน
โดยโดย
อ่า
อ่าจ้ะ
พอดี เป็นเงินบาทกับหมื่นสองเนาะ นี่เพิ่นไล่
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพัน อ่าว่าง่ายสิบสองพันบาท
โดยเนาะ
อืม
ที่อ่าเป็นเงินกีบเพิ่นไล่อยู่ เจ็ดล้านห้าแสน
ล้าน
หกสิบพันกีบ
อืม
นี่ใบสามพัน ใบสามพันก็มีบ่
อืม
มันเหนื่อยอะไรจังซี่เนาะ
ปึกเป็นปึกอยู่เนาะ
เอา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 ตัวอื่นก็ได้เนาะเอาหน่อยตัวอันว่า เอาแสนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะ นะครับ
หกเนาะ
อ่า อ่าเพิ่น
เจ็ด
จ่ายเงินให้ทางสร้างทางหยังก่อน
เจ็ดล้าน
ให้ทางกันนะ
ทีละห้าแสนบ่
ห้า
อ่าเพิ่นมาส่งเสาพี่น้องเนาะดู
สิบพันเนาะ
โดยเนาะ
ค่าเสา
หนึ่งสองสามสี่ ห้า อ่า สิบพันเนาะ
สิบ
เอาบ่
แม่น
เนาะ
เอาไปหาชิปหรือว่า
ห้าสิบก็ได้หนึ่งสอง ห้าสามพันพอดีเลยนี่
หกพอดีเลย
<laughs> เออ เลย หกเนาะ โอ้ยางกันถ้าลายพี่น้อง
<laughs>
ระบบความปลอดภัยของเจ้า
เงินสิขาดก็ได้แบบนี้เนาะ
อ่าระบบความปลอดภัยแน่นหนาเนาะ
ความปลอดภัยใส่กุญแจล็อกไว้บ่เนาะ
ล็อก ล็อกเออต้องหลายสิทธิ์เนาะผมพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ใช่ อ่าหลายเส้นได้
เออมันหลายเส้นเด้
ตับตับไว้เหรอ
ถ้าว่าดึงมันก็สิดึงยากแหน่ครับไปดึงก็ขาดได้นี่เนาะ
อืมแม่นแล้ว
ตีงบ่ได้เลยเนาะ เส้นหนึ่งบ่พอดิ
เดี๋ยวเดียวก็งัวควายเนาะ
จริง กี่คิงไว้บ่ได้เลย
เชือกข้าวมัดบ่อยู่ยังกระติ้วหัดบ่อยู่
<laughs>
เลย อ่าเดี๋ยว ให้ทางอ้ายเพิ่นนับคืนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าเจ็ดล้านห้าแสนหกสิบพันเนาะ
โดย
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยเสาก็ ต้นเอาอะไรเงินบาทก็ต้นละพันเนาะ
แม่นๆ
อ่าต้นละพันพี่น้องเอ้ย
อ่า
เนาะเอาเดี๋ยวเด้อไปเด้อ
โดย
อ่าน้องเนาะน้อง
น้อง
โดย
พี่น้องเอ้ย
น้องน้อง <laughs>
อ่า
นั่นนี่เอื้อยจะฝากมาแถมเจ้านี่
โอ
โอ้ยของ
เป็
้
แถม
นแขน
โดย
อีกบ่
ยาวเด้อ
โอเคโอเคขอบใจหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเด้อเด้อเนาะเพิ่นเพิ่นเอาเสื้อมาแถมให้พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นๆ เออ
โดย
เออ
เพิ่นว่าสิมีแผนเฮ็ดเสื้อแบบนี้อยู่นี่
อืมเพิ่นสิ
สิเอามาให้ซุมเจ้านี่
โอ้
โอ
โอ
คักเล้ย้เนาะ
โดยเนาะ
คักแล้วซะเนาะ
แม่นๆๆ
อ่า
คันมีแผนกันเฮ็ดแล้วก็สิให้ซุมเจ้านุ่งนำหั้นนะ
<laughs> อ๋อได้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 ขอบใจหลายๆ
โดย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 
ได้ได้ขอบใจ
เนาะ
ขอบใจ
อ่า
หลายๆเนาะ
ขอบใจเนาะ
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเนาะ มา มาพี่ก่อนอ่า
เออให้พิมพ์เสื้อพร้อม
เลย
อ่ะเนาะ
ดินดินจับดินเนาะอ้ายกับว่าเข้ามานํกันนี่
เออเข้ากันเลย
<laughs>
<laughs> โอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคเนาะ
โอเค อ่ะเนาะได้เด้อ
โดยโดย
อ่ารับรับขึ้นมาอีกก่อนเด้อ อ่า เพิ่นแถมเสื้อน้ำพร้อมพี่น้องเนาะ เอ่อเสื้อแขนยาวบ่นี่
แม่นแม่นเป็นแขนยาว
อืมพอดีได้อากาศหนาวเนาะ เอออากาศหนาวพอดี อันอุ่นๆพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแบ่งกันเนาะ <laughs> โดยโดย อ่าไอ้บ่ใส่ตัวหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ทางอ้ายเพิ่นเอามาแถมให้เนาะ อ่าตัวผักแล้วซะนี่อากาศหนาวๆไว้สิ
คือมันอยู่คือมันอยู่เนาะ
บ่ได้เสื้อแขนยาวเนาะ
แม่คือมันอยู่
ถึงเนาะว่าแสน
อืม
เอ็ด
โอ
เกี่ยวข้าวได้ข่อยนี่
้
เกี่ยวเข้า
โอ้บ่ใช่เกี่ยวข้าวเว้ย
อ๋อเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้เธอใส่สี่ตัวเลยว่ะนี่
เออใส่สี่ตัวแล้วบ่
อ๋อ
โอ้คักอยู่ได้
พอดีเป๊ะ
คักๆๆพอดีเลย เออๆๆเออเนาะคักๆๆตัว
ข้างหลังอ่านว่าไงวะเสน
นี่ก็แขนยาวอีกบ่พวกนี้
น้อง
หนึ่งเนาะ
หลายโตแขนยาวดิเนาะ
สามตัวสี่ตัวเนาะ
ใส่สี่ตัวเว้ยเอามาใส่กันสี่ตัวด้วยเนี่ย
อ่า
เอาขอบใจหลายๆเด้อเนาะทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนาะโดยโดยขอบใจ
อืม ได้เสื้อพร้อมได้ข่อยไง
อ่า
<laughs> ตัวนี้ก็แขนยาวคือกันบ่
<laughs>
พอดีว่าเนาะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ
ครบเนาะ
แขนยาว
เออเนาะครบได้เนาะ
แม่นแม่น
ไปใส่ปันกันพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ละโต
เออ
เออเอาขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
ขอบใจรายได้เด้อเนาะ
หลายๆเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
โดยโดย
โดยโดยขอบใจคือกันเนาะ
เนาะซื้อได้ขายมานพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดถามว่ามีรายการหยังเพิ่มเติมก็จังสิอ่าแชตหาทาง
อ่ะพี่น้องเนาะก็สลับที่นี่ก็ สิได้ขอล่ำลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่า อ่าสาวเฮเนาะอยากจะได้มาเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าจะสาวเฮเนาะพี่น้องเนาะเฮกับอันซ้ายเนาะถ้าว่าเฮกับซ้ายมาแล้วเราก็ค่อย อ่าอีกทีหนึงพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะลำลาไปก่อนเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบื้อสุขุทุกคนพี่น้องเนาะ เอาสำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวคำว่า สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ